สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับ ก็ประโยคนี้นะครับผมก็จะมีเพียงแค่คนเดียวนะครับผมก็คือผมมาร์ทนะครับผมแอดมาร์ทเจ้าของช่อง TP Coder แล้วก็เจ้าของเพจ TP Coder ด้วยนะครับ ก็ ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับผมที่อุตส่าห์ดูมาจนจบนะจนถึงตัว playlist สุดท้ายนี้ไม่ใช่สิจนถึงวิดีโอนี้ได้นะ เพราะว่าผมกะจะตั้งเป็น unlist นะครับผมแล้วก็จะอยู่ตอนท้าย playlist เนาะ ก็ เอ่อตัว playlist ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ผมทำนะเป็นตัว Java Backend Bootcamp ใช่ไหมครับ ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาไม่ได้แสวงหาผลกำไรเนาะเพราะว่าผมทำมาแล้วก็อารมณ์เหมือนประมาณว่า เราได้รับมา เราก็ต้องอยากจะให้เนาะผมกำลังคิดว่าคือ จะว่ายังไงดีอะ Java Java Developer หรือว่า Java Backend ของเรานะครับผมในปัจจุบันเนี่ยในไทยผมคิดว่า ก็น่าจะ มี demand พอสมควรนะ แต่ว่าอ่ามันอาจจะมีบางตัวที่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่ามากกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกภาษา Go หรือว่า ตัว C Sharp หรืออะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าแบบเอาแบบว่า extreme หน่อยเนาะผมก็จะเป็นเอนเอียงไปทาง Rust นะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเอ่อภาษา Java เนี่ยก็เป็นภาษาที่ทำให้ผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หาเงินค่าค่าข้าวกินได้นะหาเงินค่าข้าวหาเงินแบบค่ากินก๋วยเตี๋ยวนะผมชอบกินผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็อืมผมรู้สึกว่ามันก็เป็นภาษาที่มีความเสถียรและก็สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์เนาะอาจจะมีบางมุมมองที่อาจจะแบบว่าเปลือง memory ไปบ้าง แต่ผมก็รู้สึกว่า มัน ช่วยเราได้เยอะในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ในโลกของ Cloud Native ในปัจจุบันเนี่ยหรือว่าตัว Microservice ต่าง ๆ เนี่ย Java ก็ใช้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า Java เยอะที่สุด มีตัวอื่น ๆ ที่เยอะเหมือนกัน แต่ว่า Java มี Ecosystem ที่ผมรู้สึกว่ามีความ friendly กับ Developer พอสมควรนะครับผมอาจจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแซะกันเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็น Java นี่เองแหละที่จะโดนแซะนะ ก็นั่นแหละคือที่มาว่าทำไมเราเราถึงไม่แซะคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเขาชอบแซะเรานะครับ ก็ อ่า โอเค ผมก็คิดว่า หวังว่าตัว playlist นี้นะครับผมจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็แล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมมีวิธีการสอนที่รู้สึกว่า มัน ไม่ถูกจริตการเรียนเท่าไหร่ยังไงก็สามารถ feedback มาได้นะครับผมผมอาจจะไม่สามารถที่จะ cover ให้กับทุกคนได้นะ แต่ว่าผมก็จะพยายามปรับจูนคุณภาพของผมมากขึ้นเนาะก็ ต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่ทำวิดีโอไม่เก่งนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะจบที่ Excalibur แล้วก็นู่นนี่นั่น แต่ว่า อ่ะโอเค ผมก็จะพยายามแล้วกันนะ ก็ ยินดีด้วยกับทุกคนอีกครั้งนะครับผมที่ดูมาจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะ ก็ผมทำก็ ไม่รู้สิ ก็ขอบคุณแล้วกันที่นั่งนั่งดูจนจบ นั่งดูจนถึงวิดีโอนี้ได้นะครับผมก็ ขอบคุณจริงๆครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ